ถ้ามือถือมันไม่เก่งพอ มันจะทำการเบลอไอ้ตรงหลอดที่มันโผล่ขึ้นมาทิ้งไปเลย iPhone สิบห้า Pro Max ผมเนี่ยเอาออกไปแล้ว <laughs> เละเทะมาก s ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยยังพอรอดอยู่ แต่คนที่เก่งที่สุดแล้วดีที่สุดที่ผมไป test มาคือ vivo V สามสิบ Pro ครับ มันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าตัดขอบเนียนเปิดใบหน้าได้ดีมากๆ แล้วไม่มีการเอาหลอดของผมอะทิ้งไปด้วย Arena Breakout ก็เช่นเดียวกันครับ ลองทั้งแบบปรับสุดภาพสวย แล้วก็ลองทั้งแบบ เก้าสิบ เฟรม ภาพไม่ได้สวยมากมายนะ ทั้งสอง setting นี้ที่เราลองเล่นมาหายห่วงครับ ลื่นปื๊ดสกูดการ์ดมาก พอมันเป็นเกมระดับกลางค่อนมาทางสูงเวอร์ๆเราเริ่มแยกออกได้แล้วว่าโอเค วี สามสิบ กับ วี สามสิบ Pro เนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้แหละ
โอเค นี่คือวิดีโอที่เรากำลังถ่ายจากน้อง vivo V สามสิบ Pro อยู่สังเกตเสียงที่เข้าไป ตอนนี้ผมกำลังต่อไมค์แยกอยู่นะ เป็น DJI ไมค์สองเลยเดี๋ยวผมจะลองเอาไลฟ์ขายรีโมทแอร์ผมแล้วกันเราลองเจาะเข้าไปใกล้ๆครับ ใครจะไปใช้ไลฟ์ขายของครับ ตามสบายได้เลยแล้ว bitrate วิดีโอครับ ดีกว่า วี สามสิบ เท่าตัวหนึ่งอะคิดดูดิ
กราบถึงบ้านครับ กลับมาจึงอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ vivo ชื่อรุ่นว่า vivo V สามสิบ Pro ห้าจี นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ vivo ที่ทำมาเพื่อคนที่ต้องการกล้องของสมาร์ทโฟนในราคาหมื่นปลายๆที่สามารถสู้ได้เลยกับสมาร์ทโฟนเรือธงราคา สี่ถึงห้าหมื่น บาท พูดขนาดนี้จะหาว่าอวยไม่เป็นไรครับ ผมได้มีการถ่ายรูปเทียบกับ iPhone สิบห้า Pro Max และ Samsung Galaxy s ยี่สิบสี่ Ultra สอง เรือธงและราคาของทั้ง สอง ตัวนี้ครับ ถูกที่สุดที่ผมหยิบมา test นะ คือ ห้าหมื่น บาท เดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับว่า vivo V สามสิบ ห้าจี สมาร์ทโฟนราคาหมื่นปลายที่มาพร้อมกับ Triple Lens Zeiss เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมได้ทำคลิปพรีวิวตัวเครื่องสเปค แล้วก็ของแถมของ vivo V สามสิบ Pro ห้าจี แบบละเอียดไว้แล้วในช่องตั้มยังผมแนะนำให้ไปดูคลิปนั้นด้วย คลิปนี้จะเป็นการใช้งานเพียวๆล้วนๆเลย สเปคของ vivo V สามสิบ Pro ห้าจี แบบคร่าวๆมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Panel เป็น AMOLED แล้วก็ refresh rate สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สองพันแปดร้อย nit ค่าขอบเขตสีหน้าจอ DCI พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดูหนังแบบ เอช ดี อาร์ เท็น ได้ Netflix เปิดเข้าไปเนี่ยเป็น เอช ดี อาร์ เท็น เลยอันนี้ถือว่าแจ่มมาก ในส่วนของตัว CPU ตัวนี้ให้ CPU มาเป็น Dimensity แปดพันสองร้อย ห้าจี ผลิตอยู่บนเทคโนโลยีแบบ สี่ นาโนเมตร แล้วก็ให้ RAM มาเป็น สิบสอง กิกเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ สามารถขยายเพิ่มได้จากตัว storage อีก สิบสอง กลายเป็น ยี่สิบสี่ กิกและตัว storage ครับ คือไฮไลท์ของเขาเลย สมาร์ทโฟนราคาหมื่นปลาย สตาร์ทมาเลยนะ ห้าร้อยสิบสอง กิกคุณใช้งานไปได้เลยแบบสบายใจ ตัว NAND Flash หรือว่าตัว storage ด้านในที่เขาใส่เข้าไปให้เนี่ยเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ความเร็วของตัว RAM และความเร็วของตัว storage สูงกว่ารุ่นน้อง วี สามสิบ เนี่ยประมาณเท่าตัว อันนี้บอกไว้ก่อนเลย ตัวแบตเตอรี่ที่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge แปดสิบ วัตต์ กล้องหลังอันนี้คือไฮไลท์เลยครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของสมาร์ทโฟน ราคาไม่ถึง สองหมื่น ที่คุณจะได้เลนส์ ZEISS มา ทางฝั่ง ZEISS เนี่ยเขาได้ไป co-engineer กับ vivo แล้วก็มีเอฟเฟกต์ bokeh แสงทั้งหลายแหล่ของเลนส์ ZEISS เนี่ยใส่เข้ามาให้ด้วย เขามีเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านมาให้ มีเลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้านมาให้ มีเลนส์ tele ห้าสิบ ล้านมาให้ คุณได้กล้องหลัก สาม เลนส์ห้าสิบ ล้านหมดเลย และเซ็นเซอร์ที่เขาใส่มาให้ ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่ครับ เลนส์หลักที่ให้มาเซ็นเซอร์เป็น Sony IMX ก้าสองศูนย์ แบบเดียวกันเลยกับ vivo X หนึ่งร้อย เลนส์ Ultra Wide Samsung เจ เอ็น วัน แบบเดียวกันเลยกับ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย และกล้องหน้าครับ เพื่อนๆสามารถได้กล้องหน้าแบบ ห้าสิบ ล้าน พร้อมกับการ auto focus ได้ พร้อมกับเป็นเซ็นเซอร์ เจ เอ็น วัน ด้วย เมื่อก่อนเราชอบล้อกันว่าเอ้ย vivo กล้องหน้าดี เหมือนเอากล้องหลังตัวนึงมาใส่กล้องหน้า ตอนนี้ไม่ใช่แค่เหมือนแล้วครับ เซ็นเซอร์ที่เขาใส่คือเซ็นเซอร์กล้องหลังจริงๆ นี่คือแค่เลขสเปค เดี๋ยวใช้งานจริงเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเป็นยังไง ฟีเจอร์เสริมอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของการใช้งาน ห้าจี ได้ สอง ซิม มี Wi-Fi หก มาให้ มี Bluetooth ห้าจุดสาม มาให้ มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ ลำโพงเดี่ยวมาให้ ลำโพงเดี่ยวที่สามารถ boost เสียงได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ มีการรับรองในส่วนของความลื่นไหลว่าเวลาใช้งานเป็นนานๆแล้วเนี่ยใน lab vivo เขา test มาให้แล้วนะครับว่ายังลื่นอยู่ประมาณ ห้าสิบ เดือน หรือประมาณ สี่ ปีกว่าๆ สีที่มีให้เลือกครับมีทั้งหมด สอง สี ก็จะมีตัว Shell White ผิวก็จะเป็นด้านๆนิดนึง แล้วก็สี Night Sky Black หรือว่าสีดำนั่นเอง ราคาของ vivo V สามสิบ Pro ห้าจี เนี่ยราคาเต็มเลยนะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเพื่อนๆสั่ง pre-order หรือว่าสั่งจองไปตั้งแต่วันนี้ที่คลิปนี้ออกจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม เขาจะมีส่วนลดพร้อมกับของแถมเนี่ยมูลค่านะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย กว่าบาท ในนั้นเนี่ยจะมีทั้งเคส บัตรรับประกันตัวเครื่องเพิ่มเป็น สอง ปี ในนั้นจะมีบัตรรับประกันหน้าจอแตก และหูฟัง vivo ที ดับเบิลยู เอส สาม อี มูลค่าเกือบ สองพัน บาทให้ไปด้วย พร้อมกับส่วนลดอีก ห้าร้อย บาททั้งเซตนั้นนะหมื่นกว่าบาท นั่นก็เป็นสิ่งที่คุณจะได้ถ้าคุณสั่งซื้อ vivo V สามสิบ Pro ห้าจี และ Pre-order ไป เรื่องของการถ่ายรูปจากเลนส์หลักทั้งหมด สี่ เลนส์ เลนส์หลักที่ให้มาครับขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่เป็นเซ็นเซอร์ที่ flagship ของตัวเองก็ยังใช้อยู่ เอาไปถ่ายรูปมาเนี่ย character ของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ vivo V สามสิบ เลยครับ ก็คือถ่ายให้สวยง่าย แต่ว่าจะมี character อีกแบบหนึ่งที่ vivo V สามสิบ ไม่มีก็คือสีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรง อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีตัวเซ็นเซอร์ หรือว่ามีการทำสเปกตรัมสีที่ไป co กับ ZEISS หรืออะไรก็ไม่ทราบ แต่สีที่ออกมาเนี่ยคือเป็นสีที่คล้ายหรือว่าใกล้เคียงกับตาที่เรามองเห็นมากๆ เมื่อก่อน V Series จะทำไม่ได้ แต่ตรงนี้ทำได้ ไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปอาหาร ถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ หรือโดยเฉพาะยิ่งการถ่ายรูปคนในแต่ละสภาวะแสงเนี่ยค่อนข้างมั่นใจได้อย่างหนึ่งเลยว่าสีสันที่ออกมาเนี่ยใกล้เคียงกับตามองเห็นมากๆ และด้วยความที่ว่าเป็น vivo ครับเขาจะมีโหมดสีมาให้เราได้ลองเลือกใช้งานกัน อย่างใน vivo V สามสิบ จะมีสดใส มีมิติ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นธรรมชาตินี่แหละ แต่เป็นธรรมชาติปกติไม่ได้มีโลโก้ ZEISS หรือว่าไม่ได้การ co-engineer กับ ZEISS ใส่มาให้ สีที่ออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้แม่นยำเท่ากับ V สามสิบ Pro ทางฝั่ง ZEISS เนี่ยเขาจะเก่งมากๆอยู่แล้วในเรื่องของการทำสีให้ตรงกับที่ตามองเห็น อีกด้านหนึ่งที่มาจากเลนส์หลักก็คือเรื่องของการถ่ายรูปตอนกลางคืน การถ่ายรูปตอนกลางคืนครับ noise ค่อนข้างน้อย แต่ว่าอาจจะไม่สามารถเทียบเคียงกับตัว X Series ของตัวเองได้ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะได้รูรับแสงที่กว้างมากๆ ชิ้นเลนส์ก็จะมีคุณภาพกว่ามากๆ แต่เท่าที่ราคานี้ทำได้ขนาดนี้สำหรับผมนะถือว่าเก่งมากๆแล้ว นี่คือกล้องหลักที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ได้ไปลองเทียบเลนส์หลักกับสมาร์ทโฟนเรือธงหลาย ๆ ตัวมาครับ ถ้าเป็นเลนส์หลักนะมีหลาย ๆ รูปที่เราไปถ่ายมาแล้วเขาสามารถที่จะทัดเทียมหรือชนะ หรือกล้อมแกล้มว่าพอจะสู้ได้กับเรือธงที่แพงกว่าตัวเขาประมาณ สองถึงสาม เท่าได้เลยแบบสบายๆ เพื่อนๆ ลองดูเองกันว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่า แต่สำหรับผมนะ ผมชอบชอบตรงที่สีผิวสวย เปิดเงาดี การทำ bokeh หรือว่าการตัดขอบเนียนกริบมากๆ ยิ่งแบบไปถ่ายหลอดอาหาร หรือถ่ายคนที่ถือแก้วน้ำอยู่ ซึ่งเป็นภาพที่ทำยากมากๆ น้องเอาอยู่หมดเลย อีกเลนส์หนึ่งที่ไปลองใช้งานมาแล้วชอบเหมือนกันก็จะเป็นเลนส์ tele ของเขาหรือว่าเลนส์ portrait นั่นเอง ตัวนี้ให้ความละเอียดมาสูงมาก เวลาเราไปใช้งานถ่าย portrait แล้วถ้า เรามีเลนส์ระยะ สอง เอ็กซ์ มันจะเป็น portrait ที่ค่อนข้างที่จะเนียน คือคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้โหมดลูกเล่น อย่างเช่นการทำ bokeh หรืออะไรก็ได้ บางครั้งเนี่ยเราอยากถ่ายมุมมองประมาณเนี้ยซูมไปนิดนึงหน่อยเนี่ย การที่มันมีเลนส์ สอง เอ็กซ์ แท้ๆมาให้เนี่ยหนึ่งคือไม่ต้องขยับเยอะ สอง ไม่ต้อง crop เอาในเซนเซอร์เหมือนกับหลายๆตัวที่ไม่ได้มีเลนส์ tele แท้ๆมาให้ไอ้อย่างเงี้ยถือว่าดีมาก พอมันเป็นเลนส์ สอง เอ็กซ์ เนี่ยหลายๆคนก็กังวลว่าแบบเฮ้ยพี่มันจะซูมไกลไม่ได้หรือเปล่านะครับมันจะต้องถ่ายใกล้ๆไหมหรืออะไรอย่างงี้ จริงๆแล้วเนี่ยผมไปลองถ่ายซูมมานะ ถ้าซูมระยะประมาณสัก สิบ เอ็กซ์ หรือ ยี่สิบ เอ็กซ์ เนี่ยน้องพอจะเอาอยู่ แล้วก็เราสามารถถ่ายซูมได้ไกลสุดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เอ็กซ์ ระยะที่กำลังใช้งานดีเนี่ยสำหรับผมนะประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด หรือเอ่อถ้าเป็น ยี่สิบ เอ็กซ์ ไม่ควรจะอยู่ในที่ที่มันแสงน้อยมากๆ อย่างที่บอกครับว่าเขาทำมาเพื่อใช้ในการถ่ายคน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องสามารถที่จะซูมได้ไกลสุดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เอ็กซ์ เลย การถ่ายคนเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกก็คือจะใช้เลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็ได้ จะเป็นเลนส์ สอง เอ็กซ์ ก็ได้ ถ้าอยากถ่ายแล้วได้มิติดีๆนะ ตัดขอบคมๆ หรือว่าหน้าคนออกมาแล้วค่อนข้างที่จะ real นิดนึงเนี่ยผมว่าแนะนำให้เป็นเลนส์ สอง เอ็กซ์ สวยมาก ยิ่งถ้าไปเทียบกับ สิบห้า Pro Max เนี่ยน้องชนะเลย ชนะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราไปคาเฟ่ก็ดีไปกินอาหารกับแฟนเราก็ดี โต๊ะที่เรานั่งเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นที่มากพอให้เราขยับไปใช้เลนส์ สาม เอ็กซ์ หรือไปใช้เลนส์ หก เอ็กซ์ หรือ ห้า เอ็กซ์ นึกออกปะดังนั้นสมาร์ทโฟนของเราถ้าเกิดเรากด สอง เอ็กซ์ มันก็ต้องใช้เซ็นเซอร์หลัก crop เข้าไป นั่นคือเรือธงเลยด้วยซ้ำ vivo วี สามสิบ Pro จะไม่เจอเลยครับทำให้ภาพที่ออกมาตอนที่เราไปทดสอบใช้งานจริงๆนะ vivo วี สามสิบ Pro มันถึงชนะมือถือราคาแพงๆ เพราะไม่ต้องถอยไปไกลเยอะ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยสามารถโฟกัสได้ค่อนข้างใกล้ในระยะ สอง เอ็กซ์ ด้วยนะครับ หรือถ้ามันใกล้จริงๆ ตัวน้องเองก็จะมีความฉลาดพอที่จะสวิชไปใช้เลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้ว crop เข้าไปอยู่ อีกอันนึงที่ผมชอบเหมือนกันก็จะเป็นโหมดอาหาร โหมดอาหารเนี่ยตอนแรกผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ จนรู้สึกว่าเอออยากจะลองเหมือนกันว่าโหมดอาหารของเขาเนี่ยเทียบกับเรือธงที่ผมมีอยู่ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Samsung น้องพอจะสู้ได้หรือเปล่า ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าตกใจ เพราะว่าโหมดถ่ายอาหารของน้องเขาเนี่ยครับหนึ่งก็คือการทำหน้าชัดหลังเบลอฉลาดมากๆ สอง การเก็บสี การเก็บ detail ไม่หลอกตาและค่อนข้างเนียน ถ้าเราเทียบกับสิ่งที่ตามองเห็นและมุมมองที่ได้ออกมา ยิ่งเราไปถ่ายอาหารที่สีมันแปลกมากๆ เช่นสีเหลืองอย่างเงี้ยตัว iPhone เนี่ยสีเหลืองจะแบบเหลืองหม่นไปแล้ว ส่วนฝั่งของ Samsung ก็มีการอัด sharpen เยอะจนเกินไปจนแบบมันไม่ใช่ความเป็นจริงแล้วอะแต่ vivo เนี่ยยังมีความเป็นจริงอยู่ แล้วก็สีสันหรือว่าการเบลอฉากหลังก็ยังเก่งมากๆอยู่ จะเป็นการถ่ายแก้วน้ำในร้านกาแฟ หรือจะเป็นคาเฟ่ที่เราไปเที่ยวกับแฟนอะไรเงี้ยครับถ้ามือถือมันไม่เก่งพอมันจะทำการเบลอไอ้ตรงหลอดที่มันโผล่ขึ้นมาทิ้งไปเลย iPhone สิบห้า Pro Max ผมเนี่ยเอาออกไปแล้ว <laughs> เละเทะมาก s ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยยังพอรอดอยู่ แต่คนที่เก่งที่สุดแล้วดีที่สุดที่ผมไป test มาคือ vivo วี สามสิบ Pro ครับ มันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าตัดขอบเนียนเปิดใบหน้าได้ดีมากๆ แล้วไม่มีการเอาหลอดของผมทิ้งไปด้วย ที่สำคัญเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ กับเลนส์ สอง เอ็กซ์ มีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆ ก็คือการที่เขาเนี่ยไป co กับทางฝั่งเลนส์ซ้ายทำให้ในการถ่ายรูป Portrait เราสามารถเลือก bokeh ได้คล้ายๆกับรุ่นพี่ X Series นะครับ bokeh เนี่ยของตัว vivo วี สามสิบ Pro เนี่ยมีคล้ายกันเกือบหมดประมาณ เก้ ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าตรงฟิลเตอร์เนี่ยหรือว่าตัวสไตล์เนี่ยอันเนี้ย เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ยังมีมากกว่าอยู่โอเคนี่บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อบางท่านซื้อไปแล้วคาดหวังว่ามันจะได้เหมือนกันเลยกับรุ่นพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ bokeh ทั้งหมดที่เขาใส่มาให้สำหรับผมนะผมชอบหมดนะครับหลักๆที่ผมใช้บ่อยเลยเนี่ยผมจะใช้เป็นตัว BioStar คือผมมีความชอบเลนส์ที่มันแบบหมุนๆนิดนึงเหมือนกับเลนส์มือหมุนสมัยก่อนอะไรเงี้ยตัวนี้ให้ได้ ถ้าชอบใช้งาน bokeh จำลองจากเลนส์ ZEISS ราคาเท่า Honda Jazz หนึ่งคันเนี่ยนะครับคุณก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนตัวนี้ในการถ่ายได้เหมือนกันเลยกับ X Series ซึ่งในประวัติศาสตร์ของ vivo ไม่เคยมีมาก่อนที่ V Series ราคาหมื่นกว่าบาทจะได้ใช้ตัว bokeh ที่จำลองมาจากเลนส์ ZEISS เขาจะเก็บไว้ให้กับ X Series เท่านั้น อีกเลนส์หนึ่งก็คือเลนส์ Ultra Wide ข้อดีของเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยคือมันเป็น ห้าสิบ ล้านที่ขนาดค่อนข้างบางทำให้เวลาเราไปใส่กับสมาร์ทโฟนที่เน้นความบางความเบาเหมือน vivo V สามสิบ Pro เนี่ยมันจะไม่ได้นูนออกมาเยอะสังเกตเลยนะครับว่าทุกเลนส์ที่ vivo เขาใส่เข้ามาให้เนี่ยมันแทบจะไม่นูนออกมาเลย คุณภาพของเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้ ถ้าผมเทียบกับรุ่นน้องของเขา ผมอยากจะบอกว่าต่างกันเยอะมาก หนึ่ง ก็คือเซนเซอร์ของ vivo วี สามสิบ กับ วี สามสิบ Pro เนี่ยคนละแบบกันหมดเลย อย่างที่ สอง คุณภาพชิ้นเลนส์ซอฟต์แวร์ที่เขาไป co-engineer กับ ZEISS หรือแม้กระทั่งการปรับรูรับแสงที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้แม้ว่าเลขจะเท่ากัน แต่พอใช้งานจริงไม่เหมือนกันเลยเลนส์ Ultra Wide ของ vivo V สามสิบ Pro ดีกว่า วี สามสิบ มากๆ ซึ่ง วี สามสิบ มันดีโคตรๆอยู่แล้ว ผมลองเอา Ultra Wide ตัวนี้ไปเทียบกับ s24 Ultra หรือแม้กระทั่ง สิบห้า Pro Max มันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า เฮ้ย มือถือราคาหมื่นปลายตอนนี้มันสามารถเทียบเคียงกับมือถือเรือธงซึ่งเก่ง Ultra Wide มากๆ ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลางวันไม่ว่าจะเป็นกลางคืน น้องสู้ได้หมด แล้วก็ปัญหาที่ vivo วี สามสิบ มีก็คือตรงขอบมันจะเป็นแบบม่วงๆนิดนึง ซึ่งเป็นปกตินะครับของมือถือราคาหมื่นกว่าบาท ไม่รู้ว่าเพราะไป co กับเลนส์ ZEISS แล้วเขาได้มีการ coating อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่ขอบม่วงน้อยลงกว่าเดิมเยอะมาก อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมชอบ และฟีเจอร์เสริมอื่นๆอย่างเช่นการ auto focus มีมาให้อยู่ การใช้งานลูกเล่นอย่างเช่น selfie group อย่างเงี้ยเขาก็มีมาให้ หรือจะเป็นการใช้งานคู่กับ Aura Light Portrait Gen สาม เขาก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ และ Aura Light Portrait นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้ vivo วี สามสิบ Pro ได้เปรียบสมาร์ทโฟนทุกรุ่นในโลกนี้ เพราะ Aura Light Gen สาม ช่วยให้การถ่ายรูปของเราดีขึ้นมากๆด้วย ดีขึ้นยังไง หนึ่ง มันเปิดเงาหน้าให้ สอง น้องแรงพอที่จะใช้งานในช่วงทั้งกลางวันและกลางคืน มันมีอยู่หลายสถานการณ์มากที่ผมเอาน้องไปใช้งานมาคือ Aura Light เนี่ยผมลองถ่ายในช่วงกลางวันนะแล้วลองย้อนแสงเยอะๆดูเทียบกับ iPhone สิบห้า Pro Max ซึ่งแฟลชของ iPhone สิบห้า Pro Max มันแรงมากๆอยู่แล้วนี่ทุกคนรู้กันอยู่ แต่เชื่อไหม vivo วี สามสิบ Pro ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าทั้งกับเลนส์หลักทั้งกับเลนส์ Ultra Wide คือแสงที่น้องสาดไปเนี่ยมันไม่แรงจนเกินไป มันให้ความนุ่มนวลแล้วก็กระจายแสงเนี่ยทั่วกันเลยกับใบหน้า อีกอย่างหนึ่งที่ไปลองมาคือลองไปถ่ายอาหารดูครับ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถใช้แฟลชที่เอาไว้เบ้าหน้าสวยๆเนี่ยในการถ่ายอาหารได้ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปถ่ายอาหาร แล้วต้องการเติมแสงให้มันแบบสวยๆ คุณจัดได้เลยครับ มันช่วยให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น สีสันตรงกับที่ตามองเห็นมากขึ้น และการตัดขอบหรือแม้กระทั่งโหมดในการถ่ายอาหารของเขาเนี่ยก็ยังสามารถ sync เข้ากับตัว Aura Light Gen สามของเขาได้ด้วย กล้องหน้าที่เขาให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับพร้อมกับฟีเจอร์ Auto Focus ข้อดีของกล้องหน้าตัวนี้เลยคือมุมมองกว้างมาก มุมมองกว้างเนี่ยประมาณ เก้าสิบสอง องศา สามารถถ่ายได้ สาม แบบ หนึ่ง ก็คือเป็น ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ สอง ก็คือเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ และสุดท้ายก็คือ สอง เอ็กซ์ ก็คือ crop เข้าไป ข้อดีของกล้องหน้าตัวนี้นะ เราสามารถที่จะใส่ bokeh ของเลนส์ ZEISS ได้ด้วย แปลกมาก เราไม่ค่อยเจอกัน ตัวนี้ได้ทั้ง auto focus ได้ทั้งเซนเซอร์ที่เป็น เจ เอ็น วัน และได้ bokeh ZEISS มา คือมันมันโกงไปแล้ว จริง ๆ นะ ถ้านับกล้องหน้าตอนนี้นะ เอาแบบเบอร์หนึ่งเลยนะ ไม่จำกัดราคาด้วยนะ ผมให้น้องเป็นที่ หนึ่ง คือมันโหดถึงขั้นนั้นครับ คุณลองดูอย่างภาพที่ผมถ่ายมาให้แล้วกัน มันไปอีก step หนึ่งแล้วครับ ถ้าต้องการใช้งานกล้องหน้านะ มาจัดตัวนี้ได้ ถ้าให้คะแนนกับราคานี่ก็ต้องร้อยเต็มสิบเหมือนกัน ประมาณนี้สำหรับตัวกล้องหน้ากล้องหลัก กล้อง tele แล้วก็กล้อง ultra wide รวมถึงไฟ Aura Light Portrait ของ vivo V สามสิบ Pro คะแนนสำหรับผมถ้าเป็นเลนส์หลักโหร้อยเต็มสิบเอาไปให้เลนส์ ultra wide ร้อยเต็มสิบเอาไปให้ เลนส์ tele เอา สิบ สิบ แล้วกัน ส่วนกล้องหน้าครับร้อยเต็มสิบเอาไป ถ้าถัดไปที่เราจะคุยก็เป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอ vivo V สามสิบ กับ vivo V สามสิบ Pro เนี่ยมีจุดหนึ่งที่มันแตกต่างกันอยู่ก็คือ vivo V สามสิบ เนี่ยจะถ่ายได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ส่วน vivo V สามสิบ Pro ครับก็ Pro สมชื่อเช่นเดียวกัน เพราะว่าคุณสามารถถ่ายได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ผมอ่ะได้เอาตัวไฟล์ของ vivo V สามสิบ Pro ไปเข้าคอมพิวเตอร์ เพื่อจะดูว่า bitrate ของวิดีโอมันสูงขนาดไหน ผลปรากฏว่า bitrate ของวิดีโอสูงสุดจะมากกว่า vivo V สามสิบ อยู่ สอง เท่า มันมี space อีกนิดนึงให้เราได้ไปทำต่อ แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบจะไปดึงได้เยอะเหมือนกับกล้องตัวใหญ่ๆที่เราใช้งานกันอยู่นะ มันสามารถไปทำต่อได้อีกนิดหน่อย อาจจะทำสีใส่ LUT ใส่เอฟเฟกต์หรือเวลาเราไปตัดต่อเนี่ยนะครับแล้วเรา export ออกมานะ ไฟล์มันจะช้ำน้อยกว่านิดนึง อีกอย่างก็คือในเรื่องของการเลือกซอสของไมค์ที่ใส่เข้าไปเนี่ย user interface หรือว่า ยู ไอ ของ vivo V สามสิบ Pro เนี่ยจะ friendly มากกว่า V สามสิบ คือ V สามสิบ เนี่ยเขาจะเลือกให้แบบ auto เราจิ้มอะไรไปเขาเอาอันนั้นเลย แต่ vivo V สามสิบ Pro เนี่ยนะครับถ้าเราถ่ายวิดีโออยู่แล้วเราอยากเลือกไมค์แบบด่วนๆ ผมเลือกตั้งค่าแล้วมันจะอยู่ล่างสุดเลย ซึ่ง ยู ไอ แบบนี้ครับเพื่อนๆสามารถเจอได้ใน vivo X Series อย่าง เอ็กซ์ หนึ่งร้อย หรือ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Pro ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ โฟร์ เค หกสิบ แล้วช่วงนี้ใช้แค่ Full เอช ดี กับ โฟร์ เค สามสิบ เท่านั้น ถ้าจะเอาไปลง Reel ลง TikTok อย่าถ่าย โฟร์ เค ครับ เพราะว่ามันเกินสเปคของการใช้งานไป ถ้าเพื่อนๆ เป็นสาย Content Creator ผมจะแนะนำให้ถ่ายแค่ Full เอช ดี ก็พอแล้ว แต่ถ้าลง YouTube เนี่ยอันนี้ถ่าย โฟร์ เค ได้ไม่ว่ากัน แล้วก็ถ้าเป็น โฟร์ เค หกสิบ เนี่ยหนึ่งละสิ่งที่มันจะเสียไปนะ คือเรื่องของกันสั่นกันสั่นมันจะลดน้อยลงมากๆแม้ว่าเราจะใช้เลนส์หลักในการถ่ายแล้วก็ตามแต่เนี่ยกันสั่นก็ยังรู้สึกว่า shake อยู่ สอง ตอนที่เราถ่ายแล้วดูภาพพรีวิวคุณจะรู้สึกตกใจเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมมันดูไม่ลื่นเลยวะคือภาพที่มันพรีวิวในจอตอนที่เราถ่ายเนี่ยเวลาเราถ่าย โฟร์ เค หกสิบ นะมันจะพรีวิวเป็นแบบ สามสิบ เฟรมหรือ ยี่สิบสี่ เฟรมเพื่อที่จะลดภาระของตัวเครื่องไม่ให้ร้อนจนเกินไป สุดท้ายก็คือการ auto focus ตอนใช้งาน โฟร์ เค หกสิบ น้องจะ auto focus ไม่เก่งเท่ากับ สามสิบ เฟรม เช่น โฟร์ เค สามสิบ หรือ Full เอช ดี สามสิบ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย สาม จุดที่คุณจะต้องรับให้ได้ ถ้าอยากจะใช้งาน โฟร์ เค หกสิบ ในน้องเขา ถ้าคุณใช้งานแค่ โฟร์ เค หกสิบ หรือ Full เอช ดี สามสิบ เหมือนผมไอ้อย่างเงี้ยสบายเลยครับหนึ่งก็คือผมลองไปถ่ายคอนเทนต์มา เปิดไฟ aura light ช่วย เปิดเงา เปิดแสงอะไร ถือว่าดีเลย แล้วก็ bitrate ที่ได้ คุณภาพของวิดีโอที่ได้ ถ้าเราเทียบกับ mid range ด้วยกัน ถือว่าสอบผ่าน อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีเลย การเก็บเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเช่นเดียวกัน แต่ว่าแนะนำนะ ถ้าทำคอนเทนต์จริงๆ ก็ต่อไมค์แยกเอา เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถต่อไมค์แยกได้ อีกเลนส์หนึ่งที่ไปลองมาแล้วรู้สึกว่าเออชอบเหมือนกันก็เป็นเลนส์ ultra wide คือผมเป็นคนที่ชอบถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์ ultra wide มากๆอยู่แล้ว ถ้าเป็นวิดีโอเลนส์ Ultra Wide น้องจะถือว่าเก่งมาก อาจจะเก่งที่สุดแล้วใน rate ราคานี้ด้วยซ้ำไป หนึ่ง ตอนที่คุณถ่ายวิดีโอเลนส์ Ultra Wide เนี่ยน้องจะมีกันสั่น อี เอส มาช่วย สอง เลนส์ Ultra Wide ตัวนี้ขนาดเซนเซอร์ค่อนข้างใหญ่ และ สาม มัน auto focus ได้ นอกจากที่มันจะถ่าย โฟร์ เค ได้แล้ว มันยังถ่ายแบบ หกสิบ frame rate ได้ด้วย auto focus ก็ยังทำงานได้ปกติ เจ๋งอะผมชอบจริงๆนะ ถ้าเป็นวิดีโอเลนส์ Ultra Wide นี่ผมว่าราคานี้ไม่มีคู่แข่งด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งผมไปถ่ายเทียบมากับเรือธง สิบห้า Pro Max เนี่ยมันกว้างมาก แต่มันจะไม่สว่าง ยิ่งเป็นกลางคืนหรือแสงน้อยอะครับขอบภาพนี่คือเบี้ยวแล้ว แล้วก็ noise ขึ้นระยิบระยับเลย แต่ vivo V สามสิบ Pro ยังพอสว่างอยู่ยังพอเห็นอยู่ auto focus ยังทำงานเก่งอยู่ คือถ้าผมจะบอกว่าเออสู้กับเรือธงหลาย ๆ ตัวได้เนี่ยมันคงไม่เกินจริง คุณลองดูอย่างวิดีโอที่ขึ้นมาให้แล้วกันว่าคุณชอบไหมแต่ผมอะชอบมากเพราะผมเป็นคนที่ใช้เลนส์ ultra wide ในการทำงานอยู่แล้ว อีกเลนส์หนึ่งก็จะเป็นเลนส์ tele เลนส์ tele เนี่ยผมบอกตรงนะ ถ้าเทียบกับภาพนิ่งอะภาพนิ่งเก่งกว่า แล้วก็เวลาซูมเนี่ยน้องจะซูมได้ไม่ไกล ที่สำคัญถ้าคุณใช้ โฟร์ เค หกสิบ น้องมักจะไม่ค่อยสวิชไปเป็นเลนส์ สอง เอ็กซ์ น้องจะชอบใช้เลนส์หลักถ่ายมากกว่า ยิ่งเป็นที่แสงน้อยครับด้วยความที่ว่าเซ็นเซอร์น้องเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัวเลนส์หลักอยู่แล้ว แล้วเลนส์ tele เนี่ยอยู่ในสมาร์ทโฟนกลางคืนแสงน้อยน้อยขึ้นเยอะแม้กระทั่ง สิบห้า Pro Max ก็เป็นเหมือนกันก็เป็นข้อจำกัดในการใช้งานน้องเขานะแต่ถ้าเป็นกลางวันอันนี้ได้ปกติก็สามารถซูมได้ไกลสุดเนี่ยน่าจะประมาณ สิบ เอ็กซ์ นะในงานวิดีโอใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าเป็นซูมนะสักหก หรือ ห้า เนี่ยกำลังดีแล้วซูมไปถึง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยน้องแตกมองรายละเอียดไม่ค่อยได้แล้ว อันนี้ไม่ขายฝันกัน ถ้าเทียบกับ rate ราคาเดียวกันดีมากๆ แต่ถ้าเทียบกับเรือธงเนี่ยอันนี้ยังสู้ไม่ได้ ลูกเล่นของงานวิดีโอกล้องหลังมีไหมมีวิดีโอของเขาเนี่ยสามารถที่จะใส่ LUT ได้ LUT ก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์ทั้งหลายแหละที่ vivo เขาไปคัดมา อย่างเช่นคุณอยากจะใส่ LUT แบบ cyberpunk ใส่ LUT แบบสีฟ้าหรืออะไรพวกนี้ครับมีมาให้ หรือว่าจะใส่ฟิลเตอร์นู่นนี่นั่นก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าจุดเด่นของเขาคือตรงนี้ครับ bokeh ที่เป็นแบบพวก Cinema Mode จากเลนส์ ZEISS อ่ะซึ่งเมื่อก่อนจะมีแค่ในกับ X Series เท่านั้นนะ ตอนนี้ V สามสิบ Pro มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกัน กับอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการถ่ายแบบ bokeh แบบธรรมชาติ ก็คือถ้าจะใช้งานให้มันสวยๆอ่ะมาที่ bokeh ZEISS เลย อันนี้ถือว่าใช้ได้ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค หกสิบ เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็น โฟร์ เค หกสิบ เนี่ยน้องจะโดนตัดไปอันหนึ่งก็คือ Eye Auto Focus น้องจะหายไป แต่ถามว่าโฟกัสหน้าได้ไหมได้ปกติ แต่จะไม่ได้ลึกถึงขั้นแบบโฟกัสดวงตา อาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบสายทำคอนเทนต์ที่มันเป็น หกสิบ เฟรมอะไรแบบนี้ซะมากกว่า แต่ก็ยังสามารถใช้งานฟีเจอร์หนึ่งได้อยู่นะ ก็คือฟีเจอร์โฟกัสระยะใกล้ คล้ายๆกับ Product Showcase ที่แบบเรายื่นอะไรไปข้างหน้าปุ๊บน้องจะโฟกัสให้ ถ้าอยากให้มันเต็มประสิทธิภาพจริงๆแล้วเป็นความละเอียดที่ผมชอบมากๆเลยนะก็คือ โฟร์ เค สามสิบเนี่ยอันนี้คือได้ครบเลยครับ คุณจะเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาแบบโฟกัสระยะใกล้ หรือจะเอาโฟกัสดวงตา เหมือนกับว่ามันทำงานได้เต็มที่มากที่สุดแล้วอะกับ resolution แบบนี้อยู่ที่ว่าคุณพึงพอใจแค่ไหน ตอนที่เราตั้งให้มันเป็น โฟร์ เค หกสิบ คุณยังสามารถใช้งานความกว้างระดับ ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ ได้ ลูกเล่นเสริมของวิดีโอกล้องหน้าก็ยังคล้ายกันเลยกับกล้องหลังก็คือสามารถใส่ LUT ได้ สามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์ได้ และที่สำคัญครับกล้องหน้านะคุณยังสามารถถ่าย cinematic แบบเลนส์ ZEISS ได้ด้วย ถ้าเราเทียบกับ X Series นะ X Series สู้ไม่ได้ อาจจะฟังดูเกินจริงไปหน่อย แต่เท่าที่ผมมี X Series อยู่ ตัวนี้มันโหดเกิน X ไปแล้ว ในส่วนของการเอาไปใช้งานด้านการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปหรือว่าไลฟ์ขายของ พอดีผมไปเจอความลับน้องมาอย่างหนึ่งเว้ยตอนที่แบบไปทดสอบก็คือตัวน้องเนี่ยเวลาเรากดถ่ายวิดีโอถ้าเป็นรุ่นอื่นไม่สามารถที่จะสลับเลนส์กล้องได้ตอนที่ถ่ายวิดีโอระดับ โฟร์ เค ขึ้นไป ตัวนี้ทำได้เนี่ยให้ดูเลย อันนี้คือ Ultra Wide อันนี้คือหลัก อันนี้คือซูม เห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนเลนส์ได้หมดตอนที่เราถ่ายวิดีโออยู่ อันนี้คือข้อดีละในระดับที่เป็น โฟร์ เค น้องสลับกล้องได้ ส สอง สลับหน้าหลังได้ ซึ่งมีไม่กี่รุ่นที่ในระหว่างที่เราถ่ายวิดีโออยู่อะเราสามารถสลับกล้องได้แบบอิสระขนาดนี้เนี่ยคุณแล้วคุณดูความเร็วในการสลับเร็ววะอ่ะซูมเอาออก zoom in กล้องนี่ โฟร์ เค นะครับสลับกล้องหน้า zoom in กล้องหน้าในวิดีโอคุณ
โอเค นี่คือวิดีโอที่เรากำลังถ่ายจากน้อง vivo V สามสิบ Pro อยู่สังเกตเสียงที่เข้าไป ตอนนี้ผมกำลังต่อไมค์แยกอยู่นะ เป็น ดี เจ ไอ ไมค์สองเลยเดี๋ยวผมจะลองเอาไลฟ์ขายรีโมทแอร์ผมแล้วกันเราลองเจาะเข้าไปใกล้ๆครับ เสียงชัดปะภาพชัดไหม ใครจะไปใช้ไลฟ์ขายของครับ ตามสบายได้เลยแล้ว bitrate วิดีโอครับ ดีกว่า วี สามสิบ เท่าตัวหนึ่งอะคิดดูดิโห โคตรคุ้ม
คะแนนสำหรับผมนะ ถ้าเป็นวิดีโอกล้องหลัก ผมให้ประมาณโหราคานี้เหรอ สัก เก้า เต็ม สิบ แล้วกัน เลนส์ tele อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าผมรู้สึกว่ามันบังคับให้ใช้แค่กลางวันเกินไป อาจจะให้แค่ เก้า เต็ม สิบ เลนส์ ultra wide เนี่ยผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมให้คะแนนใน วี สามสิบ เนี่ยผมก็ให้ ร้อย เต็ม สิบ แล้วนะ ก็คงต้อง ร้อย เต็ม สิบ อะเพราะว่าผมลองเทียบกับเรือธงแล้วมันก็ยังชนะอยู่ ส่วนกล้องหน้าครับ สิบ สิบ แล้วโอ้ไม่สิ แต่ถ้าเทียบกับ rate ราคานี้ก็ร้อยเต็มสิบออกไปแล้วกัน ถัดไปที่จะคุยก็เป็นเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็part ความแรง จริงๆแล้วเนี่ย vivo ปีนี้ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะ vivo วี สามสิบ Pro ครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย vivo วี สามสิบ Pro จะแรงกว่า วี สามสิบ อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปใช้งานจริงมาครับ เช่นเล่นเกมธรรมดาเล่นเกมระดับสูง วี สามสิบ Pro ลื่นกว่าอย่างเห็นได้ชัด สอง ตัว RAM กับตัว Storage vivo วี สามสิบ Pro เนี่ยให้ RAM ที่เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ที่ วี สามสิบ เนี่ยให้มาเป็นแค่ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ตัว vivo วี สามสิบ Pro จะได้ Storage ที่เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ส่วน วี สามสิบ เนี่ยได้เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง เลขสเปคเนี่ยเอาพุ่งตรงนะ มันเหนือกว่ากัน สอง เท่า แต่ใช้งานจริงเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าต่าง เกมแรกที่เราไปทดสอบมาก็จะเป็นเกม อาร์ วี อาร์ วี แน่นอนครับ สบายหายห่วงจริงแล้วหมื่นเดียวก็เล่นได้ลื่นแล้วเดี๋ยวนี้ ประเด็นคือเกมที่เราเล่นเนี่ยครับเราปรับสูงสุดทุกอย่างบันทึกหน้าจอทับเข้าไปด้วยอีกทีนึงเล่นผ่าน ห้าจี ด้วยอะไรด้วย น้องเอาอยู่หมด ถ้าคุณจะซื้อไปเพื่อเล่น อาร์ วี คุณจัดได้เลยครับ สบายหายห่วงความแรงมันเหลือเฟือครับ <laughs> อาร์ วี นี่จริงมือถือราคาหมื่นนิดๆก็ลื่นมากๆแล้วเนาะแต่นี่คือมันเผื่อไว้สำหรับที่ว่าในอนาคตถ้า อาร์ วี มันมีอัปเดต patch ที่มันใหญ่มากๆเข้า มันก็ยังลื่นได้อีกยาวๆ สองสาม ปี หรือถ้าในอนาคตคุณอยากจะเป็น content creator คุณอยากจะบันทึกหน้าจอด้วยอะไรด้วยน้องแรงเหลือเฟือ อีกเกมหนึ่งที่ไปลองมา Free Fire Max เปิดทุกอย่างสุดเช่นเดียวกัน หกสิบ frame rate เกาะๆลื่นๆ จะเล่นไปบันทึกหน้าจอไปก็สบายหายห่วงนะครับคนที่เป็นสาวก Free Fire เฮ้ยพี่ราคานี้ลื่นหรือเปล่าเหลือเฟือ ข้อเสียของเขาในการเล่นเกมนะผมบอกไว้ก่อนเลยตั้งแต่แรกเลยคือเป็นลำโพงเดี่ยวเกมอย่าง Free Fire อย่าง พับจี อย่าง Arena Breakout มันจำเป็นมากๆ ที่จะต้องแยกเสียงซ้ายขวาให้ได้ มีอยู่ สอง ทางเลือกครับ หนึ่ง ก็คือไปซื้อหูฟังมาใช้ หรือไม่ก็ pre-order เอา สอง ไปหา vivo X หนึ่งร้อย พับ จี Mobile เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวประมาณ สอง สัปดาห์ ดังนั้น พับ จี Mobile เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตให้ vivo วี สามสิบ Pro เนี่ยเปิด เก้าสิบ frame rate เล่นได้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ในอนาคตค่อนข้างมั่นใจว่า เก้าสิบ เฟรมเนี่ยน่าจะเปิดให้แน่ๆ เพราะว่าผมมี Dimensity แปดพันสองร้อย หลายๆตัวก็เปิดเล่นได้ ถ้าคุณจะซื้อไปเพื่อเล่น พับ จี Mobile เปิดกราฟิกสูงสุด เอช ดี อาร์ เอช ดี frame rate เป็น Ultra หรือ frame rate สูงสุดอะไรก็ตามแต่เนี่ยหกสิบ frame rate ลื่นๆ เกาะๆ การคุมปืน gyroscope quick scope หน้าจอ มองศัตรู โหมดเกมที่เขาเซตมาให้การ boost ความแรง การสวิตช์สัญญาณผ่าน ห้าจี หรือ Wi-Fi ถ้าชอบเล่น พับจี นะ จัดได้เลยความแรงเหลือเฟือ แล้วเป็นความแรงที่สำหรับผมอะผมค่อนข้างที่จะแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกม พับจี กับมือถือราคานี้ เพราะว่ามันจะมีบางตัวใน rate ราคานี้ที่ให้ ซี พี ยู ที่เป็น Dimensity เจ็ดพัน Series หรือ Snapdragon เจ็ด นี่แหละ แต่ไม่ใช่ เจ็ด Gen สาม เป็น เจ็ด Gen สอง เจ็ด Gen หนึ่ง หรือ เจ็ด เจ็ด แปด ถ้าใน rate ราคานี้นะ คุณจะเอามาเล่น พับจี นะ ผมแนะนำเลยขั้นต่ำที่สุดเลยคือ Snapdragon เจ็ด Gen สาม ใน vivo วี สามสิบ หรือตัว Dimensity แปดพันสองร้อย แบบนี้จะโอเคกว่ามากๆ ข้อเสียของเกม พับจี ก็อย่างที่เล่าไปเลยครับ ก็คือเป็นลำโพงเดียว อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน อีกเกมหนึ่งก็จะเป็นทางฝั่ง Call of Duty นะครับ Call of Duty ครับ เก้าสิบ เฟรม เล่นได้แบบสบายหายห่วง แล้วก็เปิดสุดเล่น หกสิบ ก็ได้ เล่นไปบันทึกหน้าจอไปก็ได้ gyroscope ก็โอเค ลงหน้ากิจกรรมก็โอเค ไม่มีปัญหาสำหรับผมเลยเนี่ย ถ้าเป็นเกมระดับกลางค่อนมาทางสูงอย่าง พับจี หรือ Call of Duty นะ หายห่วง อันนี้ไม่มีปัญหาเลย ชิวๆมาก อีกเกมหนึ่งที่ไปลองมาแล้วแบบอันนี้ค่อนข้างสูงขึ้นมานิดนึงละ ก็จะเป็นทางฝั่ง Arena Breakout Arena Breakout ก็เช่นเดียวกันครับ ลองทั้งแบบปรับสุดภาพสวย แล้วก็ลองทั้งแบบ เก้าสิบ เฟรม ภาพไม่ได้สวยมากมายนะ ทั้งสอง setting นี้ที่เราลองเล่นมาหายห่วงครับ ลื่นปื๊ดสกู๊ดการ์ดมาก พอมันเป็นเกมระดับกลางค่อนมาทางสูงเวอร์ๆเราเริ่มแยกออกได้ละว่าโอเค วี สามสิบ กับ วี สามสิบ Pro เนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้แหละ วี สามสิบ เนี่ยถ้าเกิดคุณจะซื้อมาเล่นเกมนะมันจะได้เกมระดับกลางค่อนมาทางสูงนิดหน่อยแต่ถ้าสูงเวอร์ๆน้องจะไม่ไหวอย่าง Genshin เนี่ยเต็มที่ก็คือได้แค่ สามสิบ แต่ตัวนี้คือมันไประดับสูงกว่านั้นได้อีกก็เลยมาแชร์ได้ฟังกันว่าถ้าจะซื้อไปเล่นเกมระดับสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะต้องมา วี สามสิบ Pro อันนี้บอกไว้สำหรับบางท่านที่กำลังลังเลว่าจะซื้อ วี สามสิบ หรือ วี สามสิบ Pro สุดท้ายคือ Genshin Impact Setting ที่ผมเล่นนะก็จะมีสอง Setting ครับก็คือ Setting ระดับกลางแล้วก็ Setting ระดับต่ำถ้าอยากเล่นนานๆ Setting ระดับต่ำโอเคแต่ถ้าเกิดว่าโอเคเล่นสัก สิบ นาที สิบห้า นาที frame rate ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบห้า ได้อะไรเงี้ยครับก็สามารถเปิดได้เป็นระดับกลางแต่ว่าถ้าเป็นระดับสูงเวอร์ๆไม่ได้เอ็นต้องบอกตรงเลยสิ่งที่มันจะแตกต่างจาก vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Series คือตรงนี้แหละ Genshin Impact กับ พับจี Mobile vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย จะมีตัวชิปที่ใช้ในการแทรก frame rate เข้ามาไม่ว่าจะเป็น วี สาม วี สอง หรือจะเป็นแบบ iQOO อย่างเช่น คิว วัน อย่างเงี้ยครับพวกเนี้ยจะมีการแทรก frame rate เข้ามาในเกมอย่างเช่น พับจี ก็จะสามารถเปิดได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่ง เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ทำได้ นี่บอกก่อนนะไม่ใช่แค่กับ หนึ่งร้อย Pro นะ หนึ่งร้อย ก็ทำได้ผมลองให้แล้วในคลิปรีวิวหรือจะเป็น Genshin Impact ครับถ้าเป็น vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เราจะสามารถแทรก frame rate ได้เป็น เก้าสิบ เฟรม ยิ่งจะเป็น iQOO นี่คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้เลยนึกออกไหมคือมันมันไปอีกหนึ่ง step แล้วในการเล่นเกม Genshin หรือว่าเกม พับจี Mobile หรือว่าเกมระดับสูงเวอร์ๆที่สำคัญครับพวก X Series เนี่ยจะได้เป็นตัว Dimensity เก้าพันสามร้อย ซึ่ง AnTuTu เนี่ยแรงกว่าตัวนี้เท่าตัวแม้ว่าตัว RAM กับตัว Storage จะเท่ากันหรือน้อยกว่าในตัวเริ่มต้นอย่าง เอ็กซ์ หนึ่งร้อย แต่ใช้งานจริงครับแตกต่างมากๆในเรื่องของการเล่นเกมถัดไปเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ความร้อนแล้วก็การใช้งานทั่วไปแบตเตอรี่ตอนเล่นเกมเนี่ยถ้าเล่นเกมเบาๆอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเล่นเกมที่มันสูงขึ้นมาหน่อยอย่าง พับจี เนี่ยหนึ่งชั่วโมงจะลดไปประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดว่าคุณเค้นมันสุดๆเลยเล่นไปด้วยบันทึกหน้าจอไปด้วยใส่ซิม ห้าจี ไปด้วยหนึ่งชั่วโมงจะลดไปประมาณ ยี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเทียบ vivo วี สามสิบ กับ vivo วี สามสิบ Pro ผมกลับรู้สึกว่า vivo วี สามสิบ Pro อ่ะแบตเตอรี่ลดน้อยกว่านะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะชิป Dimensity แปดพันสองร้อย มันออกมาสักพักหนึ่งแล้ว หลายๆเกมก็ optimize ให้มันนิ่งแล้วอะไรเงี้ยก็เลยประหยัดพลังงานกว่า หรืออาจจะเป็นเพราะตัว วี สามสิบ Pro เนี่ยความแรงมันเหลือเฟือจากเกมทั่วๆไปทำให้มันไม่ต้องเร่ง clock speed สูงกว่าปกติมากมายนะก็เลยประหยัดกว่า นิดนึงความร้อนตอนเล่นเกมครับสำหรับผมเนี่ยมันร้อนแบบอุ่นๆ พอสมควรไม่ได้เย็นเจี๊ยบในที่บอกก่อนร้อนอุ่นๆ แต่ก็มีบางเกมที่ผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ร้อนเลย คือเย็นกว่าที่ควรจะเป็นนะต้องดูเป็นเกมเกมไป แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ยมีแผ่นระบายความร้อน gen ใหม่มาให้ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแบบเกือบเท่าตัวเลยนะ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานทั่วๆไป การใช้งานโซเชียลมีเดียแบตเตอรี่ตอนใช้งาน fast charge หรือจะเป็นการจับสัญญาณ Wi-Fi การจับสัญญาณ ห้าจี เฮ้ย vivo วี สามสิบ Pro เป็นยังไงบ้าง เอาไปเล่นโซเชียลมาลื่นไหมโอ้โห ด้วยสเปคขนาดนี้ครับมันมันเหลือเฟืออยู่แล้วด้วยจอที่ใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ด้วยจอ AMOLED ด้วยความสว่าง สองพันแปดร้อย nit ด้วย Android สิบสี่ แล้วก็ FunTouch โอ เอส สิบสี่ สบายหายห่วงมาก ๆ และยิ่งเป็นแบรนด์ vivo อ่ะผมชอบอย่างหนึ่งในแบรนด์ vivo คือเรื่องของตัวธีมของเขาหรือตัวฟอนต์ของเขาที่เราสามารถซื้อมาใช้งานได้ มันเยอะมาก อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี้ยอ่ะผมเปิดให้ดูก่อนสังเกตดูตรงตรงซับตรงอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ผมไปซื้อฟอนต์มา ห้า บาท wallpaper สวยๆ ที่ผมมีอยู่ในสต็อกอ่ะ สิบเอ็ด บาท บางแบรนด์อ่ะไม่สามารถ custom อะไรแบบนี้ได้นะสองสาวๆชอบถามมา IG Story ลื่นหรือเปล่าครับพี่ โอ้โห เหลือจะลื่นครับ ลองไปดูได้ในคลิป vivo วี สามสิบ ก็ได้ ในนั้นผมลองใส่เอฟเฟกต์มาให้แบบเป็น สิบ อันแล้วนะครับ มันลื่นหมด ดังนั้น วี สามสิบ Pro ก็เหลือเฟือ ทั้งการ Optimize Software ทั้งการใช้งานกล้องแบบ Auto Focus ใน IG อย่างเงี้ยมันก็มีมาให้หรือคุณจะต่อไมค์ไลฟ์ขายของได้หมดเลย และที่สำคัญครับ ถ้าคุณเอาไปไลฟ์ขายของมานะ แบตเตอรี่ลดน้อยมาก vivo วี สามสิบ Pro เนี่ยผมไปไลฟ์ใน IG มา หนึ่ง ชั่วโมง แบตเตอรี่ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วี สามสิบ Pro เนี่ยถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค อ่ะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ วี สามสิบ เนี่ยลดไปแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่ง ชั่วโมง นี่คือการใช้งานที่มันสลับกันนิดนึง ถ้าเกิดเราใครที่ดู vivo วี สามสิบ อยู่แล้วมาดูคลิปนี้ก็จะแบบ เฮ้ยทำไมแบตมันลดเยอะกว่า ใช่ มันลดเยอะกว่า เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะในระหว่างที่เรากำลังถ่ายวิดีโออยู่นั้นนะครับ bitrate ของวิดีโอกับ bitrate ของการไลฟ์อะ vivo วี สามสิบ Pro จะดีกว่า อีกด้านหนึ่งก็คือเอาไปดูหนังฟังเพลงมาครับ ดูหนังฟังเพลงเนี่ย อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมประทับใจ ตัวแบตเตอรี่ตอนที่เราไปใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าเล่นเกมมาเนี่ยผ่าน ห้าจี ด้วยนะ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์เอง อีกจุดหนึ่งก็คือการดูหนังใน Netflix เนี่ยตัว vivo วี สามสิบ Pro เนี่ยจะได้ Netflix เป็น เอช ดี อาร์ สิบ ด้วย จุดที่ผมไม่ค่อย happy ในการใช้งานทั่วๆไปเหรอ มีไหมก็คงมีแหละ มีอยู่ประมาณ สอง จุด ซึ่งคล้ายกันเลยกับ vivo วี สามสิบ ก่อนหน้านี้ หนึ่ง ก็คือจอโค้งครับ บางคนพิมพ์เยอะเนาะ บางทีเนี่ยแป้นภาษาไทยเนี่ยมันติดขอบจนเกินไป หลุดออกมาข้างนอกเนี่ยเวลากดเวลาอะไรเนี่ยมันจะเมื่อยนิดหนึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนอย่างแรก สอง มอเตอร์สั่นของน้องเขาจะเป็นสไตล์แบบนุ่มนิ่ม ซึ่ง rate ราคานี้ครับเอ่อหลายๆตัวมอเตอร์สั่นหนึบแล้ว อีกด้านหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็จะเป็นเรื่องของความเร็วในการใช้งาน ห้าจี แล้วก็ความเร็วเรื่องของการใช้งาน Wi-Fi ตัว vivo วี สามสิบ Pro เนี่ยความเร็วในการใช้งาน Wi-Fi กับ ห้าจี ถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็ตัวโมเด็ม ห้าจี ของเขาที่ให้มาเนี่ยก็เป็นโมเด็ม ห้าจี gen ใหม่แล้ว Wi-Fi เนี่ยสูงสุดที่ผมวัดได้ที่บ้านเลยนะเน็ต หนึ่งพัน เมกน้องจะรับได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆเกือบเกือบแปดร้อย ทั้งคู่เลยอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยเจ็ดร้อยห้าสิบทับเจ็ดร้อยเก้าสิบหก อันนี้ก็อยู่ในระดับที่ถือว่าค่อนข้างดี ส่วน ห้าจี ครับก็สบายครับ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ชิวๆมาก เอา test ตอนนี้เลยก็ได้อ่ะอันนี้เวลาเลิกงานพอดี แต่ให้ดูก่อนว่าแบบใช้งานจริงๆอ่ะเป็นยังไง ห้าร้อย หกร้อย ห้าร้อยเก้าสิบสาม ก็ตีซะว่า หกร้อย แล้วกัน ความเร็วในการชาร์จเนี่ยจริงเราไม่ได้ต่างกันเลยกับ vivo V สามสิบ ธรรมดา ให้อะแดปเตอร์ชาร์จมา แปดสิบ วัตต์ มีแรงแบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็เมอๆกันนะครับ ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยศูนย์ถึงร้อยประมาณ สี่สิบแปด นาที vivo เนี่ยเคลมมาให้ สอง อย่างเลยนะ หนึ่ง ก็คือความลื่นตอนใช้งานเนี่ยคุณจะใช้งานลื่นๆแบบนี้ไปได้เนี่ยประมาณ ห้าสิบ เดือน สอง คุณสามารถใช้งาน fast charge ได้ทุกวันเป็นระยะเวลา สี่ ปี โดยที่สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ลดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือ vivo V Series เป็น mid range ของ vivo ที่สำหรับผมแล้วเนี่ยในรอบหลายปีเลยมั้งที่แบบจัดเต็มได้ขนาดนี้ในเรื่องของตัวกล้องจัดเต็มมากในเรื่องของการเล่นเกมหรือว่า performance จัดเต็มมากในเรื่องของตัว storage แล้วก็ RAM คนที่อยากจะได้ วี สามสิบ ที่ไม่อยากค้างคาใจ แล้วก็ชอบใช้งานเลนส์ tele อยากได้ความเป็นแบบเรือธงในราคา V อ่ะน้องทำตัวก้ำกึ่งระหว่างเรือธงแล้วก็ mid range เอนไปทางเรือธงพอสมควร ลองดูคลิปนี้แล้วประกอบการตัดสินใจนะครับอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมชอบในตัวน้องเขาผมก็บอกชอบอะไรที่ผมรู้สึกว่าแบบผมเฉยๆหรือไม่ชอบผมก็บอกไม่ชอบสมาร์ทโฟนทุกรุ่นในโลกมีทั้งข้อดีข้อเสียดูคลิปนี้ไว้และประกอบการตัดสินใจ ถ้าจะซื้อจริงๆ แนะนำให้ไปสอบถามโปรโมชั่นราคาของแถมและสีที่หน้าร้านได้ไปถามน้องๆพนักงานขาย ขอส่วนลดเขาขอของแถมเขาวางเงินจองกับเขา หนึ่ง คุณได้ของแถมที่มากกว่าปกติ สอง คุณได้เจอน้องๆพนักงานขายสอบถามข้อมูลกับเขาได้ลองเล่นเครื่องจริง และสุดท้ายน้องๆพนักงานขายก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนแบรนด์ vivo นะแนะนำให้ซื้อหน้าร้านจะดีกว่ามากๆนะครับวันนี้ตั้มกับ vivo V สามสิบ Pro ขอลาไปก่อนแล้วกันอยากให้เจอกับรุ่นไหนอีกหรืออยากดูรีวิวรุ่นไหนอีกของ vivo คอมเมนต์ของมาได้ใต้คลิปนี้วันนี้ตั้มลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย